อัสสลามุอะลัยกุม ซะบาฮุลค็อยร ขณะนี้ผมอยู่ณสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งไม่รู้จะอธิบายยังไงดีนะครับดีใจและก็เสียใจดีใจที่ได้เห็นประวัติศาสตร์ความเจริญซึ่งสร้างโดยมุสลิมเราเสียใจที่ได้เห็นสภาพที่เป็นอยู่ณเวลานี้นะครับผมอยู่ที่ใจกลางมัสยิดกอร์โตบะห์ซึ่งขณะนี้ได้แปรสภาพเป็นโบสถ์คริสเตียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปสภาพทั่วไปของมัสยิดรวมทั้งหออัซานให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ อันนี้เป็นทางเข้ามัสยิดกอร์โตบะห์นะครับเป็นสถาปัตยกรรมที่สร้างในยุคสมัยของคอลิฟะห์อุมาวิยะห์นะครับเหมือนที่ท่านได้เห็น เดี๋ยวอีกสักครู่ผมจะโชว์ให้ท่านดูในด้านในของมัสยิด อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของด้านนอกมัสยิดนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูด้านใน ผู้ที่สร้างมัสยิดแห่งนี้ก็คืออับดุลเราะห์มานอันนาอัดดาคิลนะในปีฮิจเราะห์ศักราชหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะหลังจากนั้นก็หลานของเขานะครับอับดุลเราะห์มานอันนาซิร เป็นผู้ที่มาสร้างหอหออาซานเพิ่มเติมนะครับ จากการที่ก่อนหน้านี้เราได้ยินเสียงอาซานกระหึ่มณสถานที่แห่งนี้แต่ตอนนี้กลายเป็นเสียงระฆังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เปลี่ยน สภาพเป็นโบสถ์คริสต์นะครับ อันนี้เป็นทางเข้ามัสยิดนะครับซึ่ง มุ่งไปสู่แมฮรอบนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ เหมือนที่ท่านเห็นนะฮะสวยงามตระการตานะครับ ส่วนอีกด้านนะครับเป็นด้านขวามือนะครับของมัสยิดกอร์โตบะห์นะครับสวยงามเช่นกันนะครับ ตรงนี้เป็นด้านหน้าของมัสยิดนะจะไม่เขียนคำว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมฮุวัลลอฮุลลซีลาอิลาฮะอิลลาฮุวัลมะลิกุลกุดดูสอัสสลามุลมุมิน ครับสวยงามมากๆนะครับ เครื่องขยายเสียงตอนนั้นยังไม่มีนะครับแต่ว่าเขาจะสร้างด้วยวิธีพิเศษนะครับทำให้เสียงอาซาน ได้ยินไปทั่วนะครับนี่รูปปั้นนะครับ ด้านหน้ามัสยิดก็เป็นเต็มไปด้วยรูปปั้นนะครับหลังจากที่แปรสภาพเป็นเป็นโบสถ์คริสเตียนนะครับไอ้ตรงนี้ก็ยังมีไม้กางเขน อะไรต่างๆนะครับด้านหน้ามัสยิดเนี่ยเต็มไปด้วยสัญลักษณ์ของความเป็นคริสเตียนความเป็นคริสต์นะครับ น่าเศร้าจริงๆนะครับอดีตครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะได้เห็นการละหมาดวันศุกร์และก็ละหมาดญะมาอะห์ อย่างพร้อมเพรียงกันนะครับแต่เวลานี้ก็กลายเป็นโบสถ์นะครับอันนี้คือด้านหน้าของมัสยิดเลยนะครับเราจะเห็นภาพของไม้กางเขนรูปปั้นต่างๆซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของคริสเตียนนะครับ น่าเสียใจลาฮาวลาลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีมนะครับ นี่ครับสภาพความสวยงาม แต่ก็ตอนนี้กลายเป็นอดีตไปเสียมัสยิดแห่งนี้สร้างเมื่อปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบและก็ตกไปอยู่ในเงื้อมมือของคริสต์ปีหกร้อยสามสิบสามนะครับก็คงสภาพเป็นมัสยิดอยู่ประมาณสี่ร้อยเจ็ดสิบกว่าปีนะครับ